Modern Night TV ร่วมกับ Monk Production คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กับสาวลูกครึ่งยิ้มเสน่ห์กับเส้นทางในวงการบันเทิง พร้อมพูดคุยถึงธุรกิจที่เธอกำลังสนใจ และบทบาทใหม่กับการเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง ช่วงหน้ากับ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จของ พอลล่า เทเลอร์
พี่เยอะมากมีเยอะมาก
เกิดคดีฆาตกรรมมันหนูดังเลย
มี แล้วพี่ไม่สนนะหนูอยากดังวันนี้ทำอะไรก็ได้ทำคนที่ไม่อยู่แล้วมันก็จะไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราจะได้ไม่ปวดหัวด้วยบางทีเหมือนพระเจอพี่เกดก็จะแบบคุยกันว่าโอ๊ยทำยังไงเหมือนพวกแม่ๆเจอกันแล้วจะแบบคุย
อืมอืม อืม
สมาคมแม่บ้าน
ใช่
ประมาณนี้
ได้แลกเปลี่ยนเลย
เราสังเกตว่าคนไทยอ่ะลูกร้องปุ๊บให้นม
ใช่
โอ้โห
นี่เลยนี่เลยพระเชื่อว่าถ้าพระจะมาเล่นหนังทุกวันนี้พระอาจจะไม่ดังก็ได้แต่ละ Artist Management ติดต่อมาเลย
แน่นมาก จริงนะ
โอ้โหเกลียดการขายของอยู่เนือง
สนับสนุนโดย Vital Life Wellness Center น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอ แบรนด์ซุปไก่สกัด รู้หรือเปล่าจำได้ว่าผมไปฮ่องกงเนี่ยก็เห็นคุณพอล
ครับ
ใช
ล่าตามถุงเดินเดิ่นเอาเฮ้ยเห็น
พอแล้ว
ดูบอกถุง
พี่นางหัวเราะอะไรคะ
เรา
เธอเป็นพรีเซนเตอร์ทุกอย่าง
แม่พระเลิกให้เงินพระตอนอายุ12
ได้ประสบการณ์จาก Walkman เครื่องละ300,000มาแล้วเคยได้ยินข่าวที่จ่ายตังค์แล้วไม่ได้คอนโด
ใช่ เออเออ
ใช่แบบอย่างที่บอกไงคะ
อันนี้ยังไง
ก็มีพลาดเรื่อยๆ คือถ้าดูแบบทำอะไรอุ้ยตรงนี้เลยเจ๋งจะไปเดินสำเพ็งนั้นเรา
อ่า
อืม
จับแบบนี้เลยถ้าจะอุ้ยอันนี้ผ้าดีอะไรเนี้ยคิดว่าทำ
ถ้าผ้าอย่างนี้อ๋อ
พอลล่าเดินสำเพ็งด้วยเหรอครับ
อะไร
โอ้ยชีแคน
สนุกนะเพลงเป็นที่ที่แบบเหมือนทุกคนมีมุ่งหมายต้องทำนู่นทำนี่เลยใช่เราชอบแบบปกแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่แบบหุ่นของเราก็คือไลลา
ก็จะเป็นไลลาใส่ชุด
ชุดอยู่อันเดียวตลอด
แล้วก็โพสต์หนักมาก
มีให้ค่าตัวไลลาหรือเปล่า <laughs> ที่ต้องให้ค่าตัวเขาแล้วเนี่ย
เออเธอให้ค่าตัวลูกเธอมา
พี่ไม่ต้องห่วงเขาได้หมดเลยค่ะ
อ่า
เขาได้หมดให้หมด
นั่นคือธุรกิจหนึ่งแล้วยังมีอย่างอื่นอีก
ยังมี Stellar Artist Management นะคะก็คือก็เป็นเหมือนเป็นโมเดลลิ่งนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีพวกน้องๆที่ตอนนี้กำลังเข้าวงการใหม่
อ่า
ใช
อืม่
ก็จะมีอยู่หลายคนเหมือนกันตอนนี้แบบน้องๆเราแต่ละคนก็ถ่ายละครถ่ายอะไรกันอยู่ตื่นเต้นมาก
อืม
อ๋อ
คือธุรกิจนี้มาทำมาประมาณ3 ปีแล้วแล้ว
อืม
อืม
เหมือนช่วงแรกก็ยังแบบเหมือนแบบเด็กที่อยู่ในมือเราแต่ละคนแบบเด็กมากแบบ 12ก็ยังไม่โตแล้วพอ
อืม
อ่า
มาอีก2 ปีเขาโตเป็นสาวกันสวยหนุ่มหล่ออะไรนี้ตอนนี้ได้งานกันเติมแต่น่ารักเด็กที่บริษัทเราจะน่ารัก
อ่า
เออผมอยากรู้มานานแล้วธุรกิจโมเดลลิ่งเนี่ยมีหลายคนมาถามนะ
หมด
อืม
เออเรามีวิธีการยังไงในการเลือกคนเข้ามาในโมเดลลิ่งนะครับ
ก็แน่นอนบางก็ต้องเรื่องหน้าตาก่อนคือหน้าตาแบบดูดีอะไรนี่แล้วแต่
อ่าไปหาเขาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี้นะมาเอง
อ่า
จากเพื่อนคนนี้ชอบน้องคนนี้แบบที่อยู่ในโมเดลลิ่งเราอยู่แล้ว เหมือนชอบน้องเจนิลาชอบคริสซี่ชอบอะไรเนี่ยคือแบบ
อืม
เด็กก็จะตามกันมา ตอนแรกก็เหมือนกันเหมือนไปเจอ
ค่ะ
มีน้องคนหนึ่งน้องคริสซี่ที่เล่นละครเรื่อง Six Sense
อืม
พลาไปเจอเขาที่สยาม
อือฮึ
ตอนนั้นเขาอายุแบบ11
ค่ะ
12 เด็กมาก แล้วก็เหมือนเราก็เรียกเขาเข้ามาคุยอะไรอย่างเนี้ย ผ่านไปวัน2ปีกว่าเขาเหมือนโตเป็นสาวแล้วได้งานเลย พอเขาโตเป็นสาวแล้วพูดกับเห็นแล้วแบบขอคนนี้
อืม
ตอนนั้นเขายังไม่มั่นใจเลยว่าอยากทำหรือเปล่าอะไรนี้เราไม่อยากบังคับใครแล้วก็แบบว่าลองไปดูแล้วกันถ้าไม่ชอบก็แบบไม่เป็นไรใช่
ก็ไม่ต้องอืม
แล้วก็เขาก็ไปพูดกับก็คุยกับเขาจนเขาทำแล้ว ตอนนี้ถ่ายซีซั่น2แล้ว
อ่า
โอ้ คุณพจน์อานนท์เลยใช่ไหมเจอเด็กคนนี้น้องคนนี้มานี่เป็นแมวมองแบบคนนี้ปั้นขึ้นมาปั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ตามถ้าเจอคนคนนี้ใช่เลยก็เรียกเลยป่ะฮะ
อ่า เป็นแมวมองเป็นแมวมอง อืม
มันไม่ใช่ว่าดูจากภายนอกทุกอย่างแล้วมันได้ มันต้องเหมือนแบบ ถ้าไปด้วยกันได้ดีมันยากมันไม่ใช่ว่าทุกคนไปได้ เหมือนกับว่าบางทีความคิดเราต้องเหมือนกัน บางคนเข้ามาแล้วเหมือนความคิดเขาคือแบบ พี่ไม่สนนะหนูอยากดังวันนี้ทำอะไรก็ได้ทำอะไร
เออเออ
ซึ่งแบบนี้เราสไตล์ของเราคือเราวางแผนอนาคต เพราะสำหรับเราเราเป็นคนที่ชอบมองเป็น
อืม
อืม
career ไม่ใช่เป็น job ใช่มัน
career นี่คืออาชีพ
ใช่คือเหมือนเราแบบบางทีเราคิดให้น้องว่าโอ้อันนี้ถ่ายไปก่อนก็ได้
ยาวๆเลย
เพราะเดี๋ยวกว่าน้องจะได้ถ่ายอีกก็ยังมีเวลาหรือว่า อันนี้อย่าพึ่งเลยอย่ารออีกไม่นานนะเผื่อละครเรื่องนี้ออกไปดังเดี๋ยวเรารอก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องแบบ
อืม
เออ
วางแผนให้เขา
นี่คุณพอล่าวางแผนเองเลยเหรอน้องคนนี้อย่างนี้
ด้วย มีคนช่วยด้วยกับ
ช่วยกันใช่ไหม
อ
partner ค่ะ
อืม
ื
ใช่
ม
มีด้วยเหรอฮะที่แบบหนูอยากดังวันนี้
มี
วันนี้
พี่เยอะมากมีเยอะมาก แล้วเหมือน
ต้อง
วัน
กับว่า
เกิดคดี
นี้
มี
ฆาตกรรมมาหนูดังเลยลูก
แล้วเราไม่ยอมส่งเขางานนึงเขาก็จะงอนไปละคือแต่ว่าก็โอเค คือมันสำหรับพลาคิดว่าเป็นเหมือน natural selection คนที่ไม่อยู่กับเรา
อืมอืม
มันก็จะไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราจะได้ไม่ปวดหัวด้วย
อืม ก็
คือ
อ๋อ
จริง
คนที่อยู่กับเราจะเป็นแบบคนที่ธรรมชาติน่ารักนิสัยดีอะไรอย่างเนี้ย
เห็นไหมเขาเป็นธุรกิจนะเขาเป็นนักธุรกิจนะเหมือนทำหลายอย่างอยากทำอะไรอีกไหม
เออ
ตอนนี้อีกอันนึงที่กำลังทำ Paula and Baby ตอนแรกปีที่แล้วพลาทำเป็นบล็อก
ค่ะ
และทำได้ก็ดี ก็เลยตอนนี้กำลังจะขยายมาเป็นเว็บไซต์เลย
เป็นบล็อกเกี่ยวกับอะไรคะ
ตอนแรกเป็นบล็อกเกี่ยวกับพลากับการแบบมีลูกมีอะไรเนี้ยก็คือคนเข้ามาอ่านได้เป็น
อืม
ครับ
เหมือนแนวไดอารี่บล็อกก็คือเขียนไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้พลาจะทำมาเป็นเว็บไซต์เต็มตัวเลยแบบ
ค่ะ
Paula and Baby ก็จะเกี่ยวกับแม่ลูกแบบว่าแนะนำนู่นนี่อะไรเป็นแบบ
อืม
full full เลยอะ
เพราะว่าถ้าคนไม่มีลูกไม่เข้าใจไงเพราะพอล่าเนี่ยปกติคนที่มีเงินอย่างเงี้ยคนที่มีฐานะก็จะมีพี่เลี้ยงหลายๆคนใช่ไหมแม่ก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยแต่คุณพอล่าเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงลูกเองเยอะมาก
ค่ะ
ชอบคือไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แบบว่า
ชอบเลี้ยงลูกเลย
super mom ที่แบบเลี้ยงคนเดียวแล้วทำงานเองด้วยอันนั้นแบบซูเปอร์จริงๆพลาเป็นคนที่มีพี่เลี้ยงเพื่อช่วย
อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่ทำงานเราจะอยู่กับลูกตลอด เพราะว่า เรารู้สึกเหมือนบางทีมันอยากสบายเกินไปเพราะแบบแล้วถ้าสมมติวันหนึ่งพี่เลี้ยงไม่อยู่เราจะทำยังไง เราเป็นคนที่ชอบอยู่กับลูกด้วยแหละน้องเขาก็ค่อนข้างติดเรา
อืม
แต่ว่าก็นี่แหละก็คือมันเราอยากที่จะแนะนำอะไรแล้วเพราะอย่างหนึ่งการเป็นแม่ไม่ใช่ว่าเกิดมาทุกคนรู้การเป็นแม่ต้องทำยังไง
ค่ะ
ทุกวันนี้เรายังแบบ อยากรู้ข้อมูลอะไรก็แบบเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตคือการพวกแม่ๆส่วนมากจะเรียนรู้จากการคุยกันในเนี้ยที่เหมือนพระเจอพี่เกดก็จะแบบคุยกันว่าโอ๊ยทำยังไงเหมือนพวกแม่ๆเจอกันแล้วจะแบบคุยแล้วเขาทำแบบนั้นแล้วตอนเขากินนมแล้วมันยังไงอ่ะแล้วแบบ
ค่ะ อืม คุยกันเรื่องลูก
อ๋อ
อ่า
แล้วทำแบบนี้แล้วมัน work ไหม
สมาคมแม่บ้าน
ใช่
ประมาณนี้
ได้แลกเปลี่ยนแล้วลูกเหมือนพี่เข้าแบบบล็อกเกอร์คุยกันเรื่องรถ
สมาคมแม่บ้าน อ่
ปรึกกันเรื่อง
ใช่ประมาณ
า
รถอย่างนี้ไง
นั้นน่ะสีนี้ดีไหมสะท้อนแสงอะไรนี้ไง
อ๋อเอาลูกไปแชร์กัน
ท้องแสงอะไร อื
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วแม่ทุกคนพระเชื่อว่าการที่จะเลี้ยงลูกให้ดีแล้วก็เหมือนเลี้ยงให้ชีวิตเราสบายขึ้นกับการเป็นแม่คือเราต้องมี
ม
support network ที่ดีถ้าเราเหมือนแบบ
อืม
เราทำคนเดียวมันยากเราต้องมีคนที่แบบช่วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออะไรปรึกษาแบบเฮ้ยแบบอันนี้มันดีหรือเปล่าบางทีแบบแค่ต้องการเป็นกำลังใจใช่ไหมการเป็นแม่
อื
ครับ
แค่กำลังใจว่า
ม
you're doing the right thing อะไรเนี้ย
อ่า
ดีแล้วเลี้ยงลูกถูกแล้วน่ารักอย่าง
ใช่ประมาณ
แต่คือ
นี้
แค่นี้
อยากให้มีเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรมาเพราะว่าไลลาเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่เด็กมีหลายประเภทใช่ไหมฮะไลลาเป็นเด็กที่อารมณ์ดีมาก
ดูสุขภาพจิตดีมาก
อารมณ์ดีมากสุขภาพจิตดีมากๆหรือเพราะเราเป็นอย่างนี้ลูกเลยเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่แน่ก็อาจจะด้วยเพราะว่าก็คงมีส่วนด้วยแหละเพราะว่าเหมือนอย่างที่เขาบอกว่า how you are ตอน you ท้องอยู่
อ่าอ่า
บางทีมันจะกระทบว่าลูกจะออกมาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ตอนเราท้องเราเป็นคนที่แบบอารมณ์ดีมากเราเป็นคนที่ค่อนข้าง
อ่า
happy pregnancy มากแล้วก็เลยว่ามีผลเหมือนกันนะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือการเลี้ยงด้วยมั้งเราเป็นคนที่เหมือนให้ไลลานอนกินเป็นเวลาเพราะว่าเราเชื่อว่าการที่น้องเขาได้นอนเต็มอิ่มอ่ะมันทำให้เด็ก
อืม ค่ะ
happy เด็กโตแล้ว
อืม
happy คือเรารู้แล้วว่าแบบถ้าช่วงไหนเริ่มแบบงองานแล้วรู้แล้วง่วง
ง่วง
ง่วง
หรืออะไรเนี้ยเพราะ
นอน
อ่า
เราสังเกตว่าคนไทยอ่ะลูกร้องปุ๊บเอาให้นม
ใช่
อ่ะ
อ่า
ใช่ใช่
กินนมหิวใช่ไหมอะอะไรเนี้ยเราแบบมันบางทีมันแบบเราต้องฟังลูกว่าเขาแบบเป็นอะไรอะไรเนี้ย
อืมคุณแม่
โอ้โห
มีเลยมี
มาแบบว่าแน่นมาก
อย่ามา
เลยอยาก
อัน
ยัง
มีอยากมี
เรื่องนี้พี่เข้าไม่ถึงจริงๆเข้าไม่ถึง
โอ้ แต่ว่าจะดูเป็นเรื่องกุ้งยิงเนาะเพราะว่าถ้าเห็นถ้ารู้จักพอลล่ามานานจะรู้ว่าพอเขามีลูกเขายังเป็นพอลล่าที่น่ารักสดใสแต่มี part ความเป็นแม่ที่ชัด มากนะคะช่วงหน้าพอลล่ายังอยู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อกับพอลล่า
พี่ต้องไปหาทางมีลูกซะแล้วแหละ
พี่จะได้กลับ
จะได้คุย
มีเลย
มางุ้งงิ้ง
กับพอลล่ารู้เรื่อง
ค่ะมีเลยแล้วเข้ามาดู
แม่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 เนาะอย่าลืมค่ะใครมีบุตรหลานเข้าไปที่
Paula and Baby
@paulaandbaby ตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาอยู่กับพอลล่าเทเลอร์ค่ะ
จะมาเล่นหนังทุกวันนี้พระอาจจะไม่ดังก็ได้เพราะว่ามีคู่แข่งเยอะมากพูดชัดกว่าเราอีกถูกไหม
เห็นคนนั้นเมาคนนี้ตลอด
เคย ไม่รู้จักคนนี้นะแต่ยูรู้เรื่องเขาหมดแล้วนี่ใช่ไหม
ได้
ใช่
จริง นะ
Stella Artist Management ติดต่อมาเลย
โอ้โหเกลียดการขายของอยู่เนืองๆ
อุ้ยเด็กคนนี้แบบหน้าตาน่ารักแต่แบบเสียดายไม่มีวันว่างเลย
ไม่มีวัน
คือเรา
เฮ้ยตอบเก๋
ก็อยู่อย่าคิดว่าชิลนะคะ
อ๋อ
ๆ
ไลลามองพระแล้วแป๊บหนึ่งยกขาละทันที
โอ้ยไม่ลูก
เรามานั่งแบบนอนดูอะไรล่ะดูทีวีอ่ะดูรอบที่5ดูเลย
สนับสนุนโดยมาม่ารสหมูสับ AIS 3G Riches
แล้ววันนี้ที่ High Profile ยังอยู่กับพอลล่า เทเลอร์ค่ะ
แน่นอนนะครับสิ่งที่พี่เนี่ยคาใจอยู่นะ
ค่ะพี่
ว่าแบบในอดีตเนี่ยคนที่เป็นแบบโฆษณาอะไรเงี้ยได้เงินเยอะ
อืม
ถ่ายทีบางทีเป็นแสน หมื่นนี่ยังจิบจิบเดี๋ยว
ไม่มีแล้วค่ะ
โอ้ย
นี้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ไม่มีแล้วตอนนี้วงการมันค่อนข้างเปลี่ยนไปหมดเลย
<laughs>
อ๋อคือเปลี่ยนเหรอครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเลยใช่ไม่เป็นอย่างที่ สมัยพี่เลย
อ๋อสมัยพี่เนี่ยคือไปเพื่อถ่ายเพื่อได้เงินกลับมา
อืม ใช
ถูกต้องเดี๋ยว่นี้มีเด็กถ่ายฟรีถ่ายอะไรเยอะแยะเลย
แล้วยุคนี้เด็กๆแล้วเขาได้อะไรครับ
ได้น้อยทั้งได้น้อยถือว่าเอาเป็นว่าคือขอให้ได้ถือว่าได้ประสบการณ์
ได้ อ๋
อ๋
คือกับเก็บ
อ
อ
เป็น portfolio เพราะเดี๋ยวนี้การจะได้อีกงานหนึ่งมันต้องเหมือนผ่านงานอันนึงมาแล้วอะไรอย่างเนี้ย
เป็น portfolio ต้องมีอัน
อืม
เพราะว่ามีคู่แข่งเยอะมาก
นี้ก่อนมาต่อยอดอันนี้
ใช
ไอ้ยา
มี่ คู่แข่งเยอะมากพระเชื่อว่าถ้าพระจะมาเล่นหนังทุกวันนี้พระอาจจะไม่ดังก็ได้เพราะว่ามีคู่แข่งเยอะมากพูดชัดกว่าเราอีกอะไรอย่างเนี้ยสวยกว่า
เพราะ โอ้ หล่อนดูฝังใจเรื่องพูดชัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็มันจริงคนพูดกับเราทุกวัน
ตอนนี้พูดเก่งนะตอนนี้ช็อตช็อตช็อตแต่ว่าถ้าดูแล้วสมัยนี้เด็ก
อ่ะฮะ
เยอะมาก
ค่ะ
แล้วพอล่าวางเป้าหมายให้เด็กๆในสเตลล่ายังไงบ้างอะคะ
คือมันก็เรียนเอาจริงๆนะมันก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะว่าวงการมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้พระกำลังว่ามันกำลังจะเปลี่ยนไปมากๆมันเหมือนถ้าเราจะให้กติกาทุกอย่างเหมือนสมัยที่พระเด็กก็ไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนไปตามเทรนด์ตามอะไรเกี่ยวกับ
ครับ
everything สัญญาวิธีเลือกทุกอย่างเลยอะ
อ๋อ
ใช่
อืม
อย่างยุคพอลล่าอย่างเงี้ยอ่ะ
มันเปลี่ยนหมด
MV อย่างพอลล่าเล่น
อืม
MV เพลงหนึ่งได้ประมาณกี่บาท
เด็กๆเลยสมัยเด็ก
ในยุคก่อน
สมมตินะได้สมอ20,000
อ่ะสมมติ
ๆอ่า
สมัยนี้อาจจะได้3,000ในเนี้ย
20,000
โอ้โอ้แต่มันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
เปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
จริง
ใช
ตามหลักมัน
เพื่อให้ได้เอา
่
ต้องขึ้นนะทุกอย่าง
หน้าตัวเองไปออก
ๆอืม
ใช่
ทีวี
มันให้ไม่เพราะมีให้เลือกเยอะไง
อืม
อ๋อ
คือพี่ให้น้อง3,000น้องไม่เอาไม่เป็นไรพี่มีคนอื่น
ใช่ ถูกต้องเยอะมาก
เราก็ต้องแบบอ้าวไม่เอาค่ะอย่างเงี้ย
บางบ้านแถมเงินให้ด้วยเดี๋ยวผมแถมให้พี่อีก 1,500
เออ
พระเชื่อว่ามีคนถ่ายฟรีด้วย
อ่
มีใช่ไหมฮะ
ใช่แน่นอน
า
ผมก็เด็กเด็กแข่งขันกันจะเกิด
ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กเยอะมากทุกคนเหมือนแบบอยากเข้าวงการอะไรอย่างเนี้ย
อืม
อยู่ที่ดวงนะ
มา อยู่ที่ดวงด้วยอยู่ที่
ฟังแล้วท้อเอออยู่ที่
ถูกต้อง
เนอะมีหน้าเนอะเขาถึงบอกว่ายุคนี้การเข้าวงการบันเทิงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องมีทุนให้ก่อน
ดวง ใช
จะมาหวังแบบ
่
ใช่
ให้ลูกไปโกยมาเนี่ยยาก
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเข้าอย่างเดียวบางทีเข้าอ่ะไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่ว่าเข้าแล้วให้อยู่
ให้อยู่ได้นาน
ใช
ใช่เพราะ
่
เนาะ
เดี๋ยวนี้คือแบบเนี้ย
อืม
สมัยแล้วเนาะแบบอยู่10 ปีแล้วก็ไปอะไรอย่างเนี้ยหรือว่ายังอยู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กันนี่
อ่ายาว
เออแต่แบบเด็กสมัยนี้เราจะเห็นหลายคนที่มาหายไปเลย
นั่นแหละ
มาปุ๊บแล้วหายไป
ก็นั่นแหละคือเราพยายามที่เด็กของเราเราพยายามที่จะไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
อ่า
ก็เลยแบบต้องดูงานอะไรอย่างเนี้ย
อืม
ต้องแบบ
วางยาวๆเนาะ
ใช่
คุณภาพ
ถูกต้องค่ะ
อืม
อืมเออจริงนะ
แต่ละ Artist Management ติดต่อมาเลย
อ๋อ
เกลียดการขายของอยู่เนือง
เพราะว่าสังเกตในสมัยนี้เป็นพระเอกเนี่ยเนาะ
ๆค่ะ
เล่นไปอยู่ปีหนึ่งดังๆอ่ะหายไปละ
หายไปเลยอ่ะเนอะ
ไอไปเก็บตัวหรือเปล่าแต่หายไปเลย
อืมก็ต้องดูแลตัวเอง
นะครับ
อืม
ดีๆนะคะแล้วพี่พอลล่าไหนๆอยู่วงการมานานเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจนู่นนั่นเด็กอยากอยู่วงการนานๆมีอะไรแนะนำคะ
ความรับผิดชอบมากๆ
โอ้ความ
เราทำงานอะไรเราต้องมีความรับผิดชอบความการ professional เพราะว่าเราทำอะไรอ่ะคนเขาพูดต่อ เหมือนกับว่าเราขนาดเราไม่ได้รู้เรื่องว่าใครอะไรอยู่ตอนไหนใครทำอะไร ขนาดเรายังไม่เคยเจอใครนะ แต่ว่าเขาทำอะไรไม่ดีปุ๊บพลาได้ยินแล้วอะ
อ๋อ
หุยเด็กคนนี้แบบหน้าตาน่ารักแต่แบบเสียดายเขาเป็นแบบนี้เป็นแบบนู้นเนอะมา
อืม
สิ่งไม่ดีอะมากลับมาเร็วมาก
ใช
แล้วมันจะขยายด้วยสักทำนิดนึงมันจะ
่
ใช่ถูกต้องคนเขาพูดกันต่อคือแบบเราต้องพยายามต้อง
กลายเป็นแบบ
professional แล้วก็เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือพยายามเป็นตัวเองให้ที่สุดอย่าไป fake อย่าพยายามเป็นอะไรอย่างอื่น เป็นตัวเรานี่แหละ เพราะว่าในสุดท้ายถ้าเราจะดังอะไรอ่ะดังจากการเป็นตัวเราอ่ะดีที่สุดแล้ว
เฮ้ยพอลล่าเทเลอร์จริงด้วย
เนี่ย แต่ที่ไปได้ยินมานี่
ตอบถูกใช่ไหม
ได้ยินมาจาก
ถูกชนะมาก
โอเค
ช่างแต่งหน้าหรือช่างทำผมเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย จะได้ยินเนาะอ่ะพี่ตาจ้าเราเคยอยู่ในวงการแล้วเห็น
อ่า
ถูกไหม
คนนั้นเมาคนนี้ตลอด
เคย ไม่รู้จักคนนี้นะแต่ยูรู้เรื่องเขาหมดแล้วนี่ใช่
ใช
ใช่
ไหม่
นั่งใดผมอยู่ฮะพี่อะไรนะขออีกทีลูปอีกรอบ
ใครนะคนไหนเปิด
เนาะ
เออ
หนังสือดู Google คนนี้เหรอ
แล้ว พอลล่าตลอดเลยสมมุติว่าเขาหายไปจากเมืองไทยนานๆเขาจะแบบอ้าวช่วงนี้มีอะไรนะ
เจอพี่ปอเป็นไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้น
เราก็จะต้องอัปเดตเรื่องราวคนนี้ไงวันนั้นคนนี้
ก็เขารู้ทุกอย่างอ่ะคนนี้รู้หมด
โอ้ฉันชอบลูก นะดังนั้นอย่าทำอะไรไม่ดีพวกเรารู้หมด
เอ
ใช่
ใช่มันก็ต้องดูแลกันไป
อ
ครับแล้วตอนนี้จริงๆพาร่าอยู่ประเทศอะไรฮะอยู่เมืองไทยเป็น
อ่ะ
ตอนนี้พลอยอยู่เมืองไทยแล้วใช่
หลักหรือเปล่า อืม
อยู่เมืองไทยแล้วตอนนี้เนี่ยปักหลักแล้วแล้ววันว่างทำอะไรครับ
เอาเป็นว่าไม่มีวันว่างเลย
ไม่มีวันว่างเลย
คือเรา
เฮ้ยตอบเก๋ๆ
ก็อยู่กับลูกไง
อ่า
อ๋ออ๋อ
อย่าคิดว่าชิลนะคะ
อื
<laughs>
ม
ไม่ชิล
เป็นแม่ไม่ง่าย
ใช่ เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราก็พยายามหา activity ให้เขา entertain เขาไม่ใช่แบบเรามานั่งแบบนอนดูอะไรล่ะดูทีวีอ่ะดูรอบที่ 5 ดูเลย คือเราไม่อยากเราก็อยาก
ไม่ได้ใช่ไหม
พาเขาแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆพาไปแบบดูสัตว์ดูอะไรไปเล่นกิจกรรมคือเราแบบไม่ว่างค่ะไม่มีว่าง
อืม
คือพาไปสวนสัตว์
ดูลูก
อะไรก็ได้หา
ไป
activity ใหม่ให้ทำเรื่อยๆ เพราะว่าเหมือนกับว่าเด็กอะเขายังเรียนรู้อะไรมากๆ แค่เราโชว์อะไรนิดแค่ชีวิตประจำวันอะเหมือนกับว่าเขาอยู่กับเราตอนที่เรากำลังแต่งตัวออกจากบ้านเหมือนทาครีมกำลังทาครีมใช่ไหมยกขาขึ้นมาทาครีมไลลามองพระแล้วแป๊บนึงยกขาละทาครีม
เออ
โอ้ยเลย
อ๋
คือ
ลูก
อ
ทุกอย่างทุกอย่างคือการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราก็อันนั้นโอเคคือชีวิตประจำวันเราก็เลยอยากให้เขาแบบมีอะไรบ้างเออออกไปเจอคนไปทำอะไรก็ได้
อืม
activity อะไรก็ได้
อืม
หาอะไรทำ
ให้เจอ
ก็
อืม
คนด้วยเนาะ
เลยไม่มีว่างค่ะ การเป็นลูกครึ่งอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาแล้วไลลา
เออ
ค่ะ
กลายเป็นลูกของลูกครึ่งสองคน ความอ่อนน้อมใช่ไหมความ
ใช่
ใช่เอา
gentle ความ nice
เออ
อ่อน
แต่ละคำ
ความ nice ความ
น้อม จะได้มนุษย์ perfect
เนียบเนียบ
ใช่
มาหนึ่งคน
ใช่
แล้วนี่ลูกครึ่งอะไรนี่ลูกครึ่ง
เกลียดที่ไม่รอฟังคำตอบ
ก็
มองกล้องยิ้ม
เหมือนรู้ว่ากล้องสื่ออยู่ตรงไหนแล้วต้องจับสินค้าแล้วต้องยิ้มเอาใจ
แล้วจับสินค้าด้วย
สนับสนุนโดย AIS 3G น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอ ปลากระป๋อง ซื่อสัตย์ เป็น full time mommy เลยแล้วก็เป็น
อ่า
full time business owner ด้วยนะฮะ
จริงๆ ใช่
โอ้โห
ใช่
เป็น
ส่วนมากเราจะทำเรื่องธุรกิจเราจะทำได้ตอนน้องนอนน้องจะนอนประมาณ2 ทุ่ม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นรีบทำเลยทำทำแล้วกลายเป็นว่าเรานอนดึกเพราะว่าเรารู้ว่าพอเราอยากทำไงพอน้องตื่นมาตอนเช้าอะเราก็แบบไม่ทำแล้วเพราะอะไรเราก็แบบ mommy mommy แบบเหมือนอยากให้เราทำอะไรอย่างนี้เราก็แบบไม่อยากแบบ
อ๋อจะเล่นด้วย
อ๋อ
โอ้ไลแล้ว go away mommy's busy แล้วก็ไม่อยากอะใช่ไหมแล้วก็แบบโอเคได้ได้ได้เออธุรกิจเดี๋ยวค่อยเออเดี๋ยวค่อยก็ได้
อืม อืมอยู่กับลูก
<laughs> เดี๋ยวเงินเดี๋ยวค่อย make
เนาะ
น่ารักดีเนาะ เหมือนว่าพอล่าดูหนังแบบเรื่องแบบที่แม่เขาใจร้ายมาหลายเรื่องไง
เนาะเลยไม่อยากทำกับลูก
ก็เลยไม่อยากเป็นแบบนั้นนะ
อืม ตอนนี้แล้วถ้าถามว่า plan ไหมว่าจะเลี้ยงดูลูกยังไงเพราะว่าพอล่าก็ลูกครึ่งเอ็ดก็ฝรั่งเลยลูกจะเลี้ยงแบบไทยแบบฝรั่งให้เขาโตที่ไหน
อ่ะฮะ อือฮึ พลาว่าคงเลี้ยงแบบลูกครึ่งดีกว่าเอาเลี้ยงแบบ the best of both worlds
Yeah
คือความเอเชียคือความเหมือนวัฒนธรรมเคารพผู้ใหญ่นู่นนี่คือความแบบความอ่อนน้อมใช่ไหมความ
ใช่
ใช่เออ
gentle ความ nice
Oh my god
เออความ
อ่อนน้อม
แต่ละคำ
nice อ่อนน้อมถ่อมตน
<laughs> แต่ว่าความฝรั่งที่เราชอบคือความ independent ทำเองไม่ต้องแบบเหมือนทำเองอะความแบบเหมือนแบบกล้าทำกล้านู่นกล้านี่อะไรเนี่ยเราว่าดีแล้วมาผสมกันนะจะแบบดีมาก
อืม อืมจะได้มนุษย์
เนียบเนียบ
ใช
perfect มาหนึ่งคน
่ใช่
อื้อหือแล้วถ้าจะเข้าเรื่องโรงเรียนนี่จะอยู่โรงเรียนประเภทไหนอะครับอินเตอร์หรือโรงเรียน
ตอนนี้โอเค ตอนนี้นะน้องปีนี้จะเข้าโรงเรียนแล้วพระจะให้เข้าโรงเรียนไทยเพราะพระอยากให้เขาได้วัฒนธรรมเพราะพระเชื่อว่าภาษาอังกฤษนี้อยู่ที่บ้านได้อยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ
เพราะพระก็พูดพ่อพูดคือได้แน่นอนไม่ต้องห่วงก็เลยแบบว่าช่วงแบบช่วงแรกจะให้น้องอยู่โรงเรียนไทยเขาจะได้เต็มที่แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
ใช่แต่คืออยาก mix ต่อไปhigh school หรือ university ก็อาจจะแบบที่เมืองนอกหรืออะไรเงี้ยค่อยว่ากันคืออยากรวบรวมประสบการณ์ให้น้องแบบได้ดีที่สุดทั่วให้กว้างที่สุดเพราะเดี๋ยวนี้เพราะว่าโลกมัน open มากโลกเราแบบเหมือนกว้างมากมันไม่มีที่ไหนแบบว่าที่นี่ไทยอย่างเดียวหรือที่นี่ฝรั่งอย่างเดียวเดี๋ยวนี้แบบทุกคน
อืม
mix มากก็ดูสิการเป็นลูกครึ่งอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาแล้วไลลา
อ่า
ค่ะ
กลายเป็นลูกของลูกครึ่งสองคน ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
คือแบบเดี๋ยวนี้โลกมัน mix มากเพราะมันเปิดมีแบบ มันเปิดอะ
อืม
อ่า
เราเพราะฉะนั้นเราต้องตามให้ทันเราต้องเปิดต้อง open minded ไว้
คุณแม่ทัน
ใช่ไหม
แล้วนี่ลูกครึ่งอะไรนี่ลูกครึ่ง
สมัย อ้าว
<laughs> แล้วอย่างแบบว่าพอลล่าอย่างเงี้ยนะครับก็
เกลียดที่ไม่รอฟังคำตอบเลย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะลองดูลองดู
ไม่มีคำตอบ
ไม่ตอบดีๆเลย
ไม่มีไม่มี
ก็เห็นกรี๊ดอยู่ไง
เกลียดช็อก
อ๋อ
กันอะ
อย่างพอลล่าอย่างเงี้ยประสบความสำเร็จอยู่ในวงการบันเทิงนะครับก็น่าจะแบบปูพื้นมาพอสมควรแล้วแหละ
ค่ะ
อืม
คิดว่าลูกสาวเนี่ยอยากจะให้เขาสานต่อไหมเข้ามาในวงการไหม
คือไลลาอยากทำอะไรพระให้ทำหมดเลยคงจะเราไม่อยากผลักดันให้เขาทำอะไรเราเห็นแม่ๆหลายคนแบบเหมือนไปทางนู้นสิปะ
อืม อ่า
ไปสิลูก
ทำ
ใช่ใช่
เราไม่อยากที่จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นดูเขาตอนนี้เขา enjoy อยู่เขาชอบเขาอยู่กับแม่เขาแบบชอบที่ทำอะไรเนี่ยโอเคแต่ถ้าวันนั้นเขาไม่อยากทำแล้วก็คงแบบเราไม่บังคับเขาหรอก
อืม
แต่ว่าก็มีแววอยู่
เนาะ
ตอนนี้มีแววมาก
เวลาถ่ายโฆษณาเขาเคยงอแงมีปัญหาป่ะ
ไม่ค่อยเอาจริงๆไม่ค่อยเพราะเขา enjoy มากเขา enjoy แบบเจอคนเขาจะเล่นกับพวกพี่ๆทุกคนแบบเขาไม่กลัวใครเลยใช่เขา
อือฮึ
มันมีรูปหนึ่งอ่ะพี่มังก็อยากให้เข้าไป
ชอบมาก
follow ของ Instagram พอลล่า
ครับ
จะเป็นรูปพอลล่าถือ product สินค้าแล้วก็มีลูกค้า
ไล่แล้วจับแบบนี้แล้วก็มองกล้องยิ้ม
เหมือนรู้ว่ากล้องสื่ออยู่ตรงไหนแล้วต้องจับสินค้าแล้วต้องยิ้มเอาใจ
แล้วจับสินค้าด้วย
แล้วยิ้มหน้าแบบ ที่สุดของความภูมิใจอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
มีอนาคตมีอนาคตสุดท้ายแล้วค่ะพอลล่าอยากจะฝากอะไรไหมฝากผลงานหรือว่าอยากจะฝากเรื่องราวอะไรกับพี่ๆน้องๆที่ติดตามพอลล่าเทเลอร์มาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้
ถูกต้อง ก็อยากจะบอกว่าปีนี้อยากจะมีผลงานให้ดูแล้วไม่ต้องห่วงอย่าคิดว่าอุ้ยพลามีลูกแล้วหายไปเลยกำลังดูอยู่ก็ปีนี้น่าจะมีละครเรื่องนึงแล้วอาจจะมีหนัง2เรื่องเลย
อ่า
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ใช่รอดูนะคะแล้วก็เนาะ
อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายทำใช่ไหมฮะ
ใช่กำลังคุยอยู่กำลังจะทำอยู่ใช่ค่ะเพราะเวลาเรามีน้อยเราก็
แต่เลือกอยู่ อืม
ครับ
ต้องเลือกให้ดีที่สุด ใช่แล้วก็อย่าลืมให้ทุกคนติดตาม Paula and Baby ด้วยนะคะทั้ง Instagram Facebook แล้วก็เว็บไซต์ด้วย
และนี่คือผู้หญิงที่ยังไงคนไทยก็รักค่ะพอลล่าเทเลอร์ค่ะขอบคุณค่
วันนี้ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณ
ครับพอล
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ล่า
ขอบคุณค่ะ พยายามเป็นตัวเองให้ที่สุดอย่าไปเฟกอย่าพยายามเป็นอะไรอย่างอื่นเป็นตัวเรานี่แหละเพราะว่าในสุดท้ายถ้าเราจะดังอะไรอ่ะดังจากการเป็นตัวเราอ่ะดีที่สุดแล้ว